สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ซีรีส์สุขภาพ การรู้สารสนเทศด้านสุขภาพเพื่อป้องกันโรคเรื้อรังของผู้ทำงานวัยปลาย คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการวัดโรคอ้วน คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดโรคอ้วน ผลร้ายของโรคอ้วนกับร่างกายกัน ตามมารับชมได้เลยค่ะ พฤติกรรมการกิน คนที่กินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ กินอาหารมันมาก หรือหวานมาก กินจุบกินจิบก็ทำให้อ้วนได้ ขาดการออกกำลังกาย ถ้ากินอาหารมากกว่าที่ร่างกายใช้ แต่มีการออกกำลังกายบ้างอาจทำให้อ้วนช้าลง แต่ถ้าขาดการออกกำลังกาย ร่างกายสะสมไขมันไว้ตามส่วนต่างๆ ไม่ช้าก็อ้วนได้ อารมณ์และจิตใจ มีคนจำนวนมากที่กินอาหารขึ้นกับสภาพอารมณ์และจิตใจขณะนั้น เช่น กินเพื่อดับความแค้นกลุ้มใจ กังวลใจ เข้าทำนอง ดีใจก็กิน เสียใจก็กิน เพศหญิง มีโอกาสอ้วนได้มากกว่าเพศชาย อีกทั้งเพศหญิงจะต้องตั้งครรภ์ ซึ่งทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เพราะต้องกินอาหารมากขึ้น เพื่อบำรุงร่างกายและทารกในครรภ์ พอคลอดลูกแล้วไม่สามารถลดน้ำหนักลงมาให้เท่ากับก่อนตั้งครรภ์ได้ เพราะกินอาหารเหลือของลูกต่อ ทั้งชายและหญิงเมื่ออายุสูงขึ้น การใช้พลังงานน้อยลง มีโอกาสอ้วนง่าย ผู้ป่วยบางคนได้รับฮอร์โมนสเตียรอยด์เป็นเวลานานก็ทำให้อ้วนได้ และเพศหญิงที่กินยาหรือฉีดยาคุมกำเนิดก็ทำให้อ้วนได้เช่นกัน โรคอ้วนส่งผลร้ายต่อร่างกายหลายอย่าง เช่น การนอนหลับผิดปกติ คนอ้วนมักจะหายใจลำบาก ขณะนอนหลับตอนกลางคืน บางคนไม่สามารถนอนราบได้ ลิ้นคับปาก เพราะช่องปากมีไขมันมาก จนโพรงช่องปากเล็กลง ลิ้นจะปิดช่องหายใจ ทำให้หายใจได้น้อยลงขาดออกซิเจนได้ บางคนถึงกับมีอาการหยุดหายใจขณะหลับ ข้อเสื่อม ร่างกายของคนเราถูกสร้างมาเพื่อรองรับสรีระที่สมดุล ใครก็ตามที่มีน้ำหนักตัวมากเกินปกติ ทำให้ข้อต่างๆ ทำงานหนักขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น เป็นสาเหตุให้คนอ้วนปวดข้อ และน้ำหนักที่กดทับข้อจะทำลายกระดูกอ่อนในข้อ สิ่งที่ตามมาก็คือโรคไขข้อเสื่อม โรคระบบทางเดินหายใจ คนอ้วนมีก้อนไขมันไปแทรกในที่ต่างๆ ทำให้กล้ามเนื้อทรวงอกทำงานได้ไม่ดี และเนื้อของปอดขยายได้ไม่เต็มที่ การรับออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้น้อย และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกขับออกมาไม่หมด ทำให้คนอ้วนง่วงนอนกลางวัน และเหนื่อยง่ายขณะออกกำลังกาย คอเลสเตอรอลสูง และเป็นนิ่วถุงน้ำดี คนอ้วนมีการสร้างคอเลสเตอรอลมากกว่าคนไม่อ้วน ซึ่งนอกจากทำให้ไขมันในเลือดสูงแล้วยังทำให้เป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้บ่อยกว่าคนไม่อ้วน โรคหัวใจและความดันเลือดสูง ร่างกายของคนอ้วนอุดมไปด้วยคอเลสเตอรอล ส่งผลให้มีคอเลสเตอรอลอุดตันหลอดเลือดได้ง่าย ส่งผลถึงปัญหากล้ามเนื้อหัวใจตาย เป็นสาเหตุให้เกิดหัวใจล้มเหลว ร่างกายที่ใหญ่โตทำให้หัวใจต้องบีบตัวแรง เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงให้ทั่วตัว คนอ้วนจึงมีความดันเลือดสูงได้บ่อย โรคเบาหวาน เบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ร้ายแรง เป็นแล้วรักษายากมาก คนที่กินเกินแล้วอ้วนมักจะเป็นโรคเบาหวานมากกว่าคนที่มีกรรมพันธุ์เบาหวาน กรณีคนที่มีกรรมพันธุ์เบาหวานไม่อ้วนและดูแลสุขภาพตนเองอย่างดี ก็อาจไม่เป็นเบาหวานได้เช่นกัน หลอดเลือดสมองตีบ ความดันเลือดที่สูงขึ้นในคนอ้วนที่เป็นเบาหวานและมีคอเลสเตอรอลในเลือดอุดตันหลอดเลือด ทำให้หัวใจต้องสูบฉีดเลือดแรงขึ้น แรงดันเลือดจะไปกระแทกหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดได้รับอันตราย ถ้าเป็นหลอดเลือดที่สมองแตกหรือตีบตัน สิ่งที่ตามมาก็คืออัมพฤกษ์และอัมพาต นอกจากนี้แล้วในคนวัยทำงาน ยังพบว่าการอ้วนลงพุงถือเป็นโรคยอดฮิตของคนวัยทำงานสาเหตุที่สำคัญนั้นก็เกิดมาจากการทำงาน นั่งโต๊ะนานกว่า 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และไม่ได้ดูแลสุขภาพทั้งด้านอาหารการกินหรือการออกกำลังกาย จึงทำให้มีแนวโน้มเป็นภาวะอ้วนตามมา เกิดไขมันสะสมในร่างกายเป็นต้น โดย 80% พบว่าคนวัยทำงานหลายคนทำงานด้วยการนั่งโต๊ะ ซึ่งจะออกกำลังกายก็เป็นเพียงช่วงเลิกงานหรือตอนเย็น ซึ่งไม่เพียงพอ มากสุดก็ได้แค่ 1 ชั่วโมง อาจเผาผลาญได้แค่ 300-400 แคลอรี่ เมื่อเทียบในตลอดทั้งวัน คุณกลับนั่งเฉยๆ เมื่อรวบรวมแคลอรี่ทั้งวันแล้ว ก็ยังคงมีการใช้แคลอรี่ที่ต่ำอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นคือ สวนทางกับการกิน เพราะว่าวัยทำงานมักจะมีการเข้าสังคมกันอยู่บ่อยๆ จากข้างต้นเราได้ทราบถึงสาเหตุของการเกิดโรคอ้วน และผลร้ายที่เกิดมาจากโรคอ้วน คลิปต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการลดความอ้วนและการดูแลสุขภาพกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากนิตยสารหมอชาวบ้าน ขอบคุณที่ติดตามรับชมซีรีส์สุขภาพมาอย่างต่อเนื่องทุกตอนที่ผ่านมานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่คุณรัก แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ